Family ครับวันนี้ผมจะมารีวิวผลสปินเนี่ยนะครับ มาดูกันเลย skill ที่หนึ่งนะครับ ใช้ค่า mastery หนึ่งครับ ชื่อว่าเลเซอร์เวน ถ้ากดไม่ค้างมันจะเป็นแบบนี้ แบบกดปกติเลยเนี่ย เนี่ยกดปกติก็จะเป็น มันไม่ค่อยแรง ถ้าเรากดปกติ แต่ถ้าเรากดค้างมันจะเป็นไง มันก็จะเป็นพัดลม เนี่ย skill Z เนี่ยกากมาก นะครับ แล้วมันก็ราคาเนี่ยครับ เจ็ดพันห้าร้อยรูปีนะครับ หรือเบลี แล้วก็ราคา แล้วก็ถ้าซื้อด้วย Robux เนี่ย เจ็ดสิบห้า Robux นะ นะครับ skill ที่สองครับ ชื่อว่า Tornado Accent อะไรสักอย่าง ค่า mastery ห้าสิบนะ skill X มันจะเป็นการหมุนไปหมุนมาเหมือนทอร์นาโดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบ ไอ้ skin นี้ก็พอเคลื่อนที่ได้ นะ พอหนีได้ นะ แต่ยังไงมันก็กากอยู่ดี นี่ แล้ว skill ที่ห้านะครับ ชื่อว่า Spinning Bomber มันจะเป็นการทำมือแบบนี้ แล้วก็หมุน แล้วก็ปล่อยไฟนะครับ นี่ แบบนี้ เดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบ cooldown นานมาก cooldown นานมาก skill สุดท้ายครับ ใช้ค่า mastery ยี่สิบห้านะครับ ชื่อว่า Helicopter Fire เป็นการหมุนนะ ไม่มี damage เนี่ย แต่ก็เร็วอยู่นะครับ สามารถใช้สำหรับหนีได้ แต่เร็วสุดก็ผลแสง นะครับ แต่ผมไม่นับผลประตูนะ มัน แบบ warp ไปเลยประตู โอ้โหโคตรเร็วเลย โคตรเร็วเลย โอ้ โอ้ จบ ถ้าเราโดนศัตรูต่อยนะครับ มันก็จะแบบหยุดเลยนะ แบบมันจะหยุดเลยนะ เอาเอาเอา โอ้โอ้โอ้ เร็วโคตรเร็วโคตร เร็วเร็วมากผมจำอะไรไม่ได้เลย โอ้เร็วมาก เร็วมาก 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 นะครับ skill ทั้งหมดก็คือ นี่ แล้วก็ นี่ แล้วก็ นี่ แล้วก็นี่ นี่ เดี๋ยวผมขอแบบขยายเลย โอ้ โอ้วงกว้าง โอ้โห ผมเห็นได้ทั้งเกาะเลยนะเนี่ย ถ้าผมขยายได้ไหมเนี่ย อือหือ นี่ แล้วก็นี่ แล้วก็นี่ ไม่ค่อยรุนแรงนะ อืม มันก็กากนั่นแหละ แล้วก็ถ้าเราอยากให้มันรุนแรงเราก็อัพ ค่า mastery แบบไหน ถ้าเราอัพตันอาจจะเป็นสองพันสัก damage น่าจะสักสองพันนะ แต่ผมอัพเก้าร้อยห้าสิบสี่บวกสี่สิบสามนะ อืม มันจะไม่ค่อยแรงนะ เพราะว่าตอนนั้น ผมไม่รู้ว่าทำไมพลังงานถึง ตอนนั้นผมดูเขาว่าทำไมเขาถึงมีพลังงานเยอะแบบ ไอ้พวกเนี้ย ผมไม่รู้เลย แล้วผมก็ไปดูมาผมเลยรู้ว่า พลังงานมันต้องอัพพลังโจมตีระยะประชิดกับพลังป้องกัน ไม่ใช่พลังป้องกันไม่เกี่ยวนะครับ พลังป้องกันก็คือพลังชีวิตนะ เนี่ยแปดพันหกร้อย ถือว่าเยอะมากสำหรับ คนที่เวลน้อย เนี่ยผมอัพหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสามเนี่ย เยอะมาก ผมไม่รู้ว่าใครที่เวลเหมือนกันแล้ว ใครที่เวลเหมือนผมแต่แล้ว แล้วเลือด เยอะกว่าผม สักหนึ่งหมื่นเลยผมก็ไม่รู้ นี่นี่มันต่อยมันหยุดเลยนะ เนี่ยผมไม่ได้แบบผมไม่ได้กด เนี่ย ผมกดค้างนะ แล้วผมโดนต่อยเนี่ย ผมก็มันจะเป็นไง นี่ ตายละ งั้นผมขอเพียงเท่า